วัยรุ่นบางแวกครับเพื่อนครับของแรงระดับเลข 12 ครับ กับ L 200 รูปแบบ swirl chamber ฮะเอามาให้ติดตามกันหน่อยครับ กับรถของทางน้อง Poom Garage ครับ เด็กวิศวะมสยามฮะแต่ก็จบมาหลายปีแล้วนะ เรียนก็มาเจอกันด้วย วันนี้เอารถคันนี้มาติดตามกันครับ ต้องบอกว่าภูมิเองมีความฝันแล้วก็ความตั้งใจในการทำรถคันนี้มากครับ ในรูปแบบรถบ้าน 90 อย่างที่เห็นครับ ความแรงตรงจุดนี้ระดับเลข 12 อยากรู้ไหมน้องภูมิเขาทำอะไรมันลงไปบ้าง และมีอะไรให้ติดตาม เดี๋ยวไปชมพร้อมๆกันครับ
สนับสนุนรายการโดยโช้คอัพ TT TT โช้คอัพโช้คอัพคุณภาพที่คุณเลือกได้
มองหากันอยู่หรือเปล่าเสื้อสติกเกอร์หมวกพร้อมจำหน่ายทัก inbox นะครับ
แค่วุ้นแค่วุ้นแค่วุ้นวงการลงต้องบอกพิวสูงโลกแห่งความเร็วสิ้นสุดใจไม่มีใครเทียบแค่วุ้นวงการสุดยอดกระจอมมอเตอร์สปอร์ต
เฟืองท้ายเราเล่นรับกับเบอร์อะไรครับบอกได้ไหม
เฟืองท้ายอันนี้ผมขอยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่า
อะไร ผมยังไม่บอกด้วย
ผมยังไม่เจอ
เอายังหาอยู่
ยังหาอยู่
สวัสดีครับเพื่อนครับอยู่กับผมครับบก.พิวแค่วุ้นวงการครับ วันนี้พามาดูของแรงในรูปแบบ swirl chamber บ้าง ซึ่งก่อนหน้านี้ดูกันไปน่าจะจุใจแล้วกับรูปแบบ direct ถูกไหมฮะ วันนี้พามาเที่ยวนี่ฮะ Poom Garage บุญประดิษฐ์ยนต์ครับซึ่งความแรงระดับนี้ต้องบอกว่าไม่รู้ว่าถูกใจเพื่อนๆเปล่ากับ swirl รถบ้านโบใหญ่พิกัดเวลาเคยทำไว้ดีสุดก็น่าจะประมาณสัก 12.3 ครับ อีกหนึ่งรูปแบบที่อยากให้เราติดตามและฝากด้วยครับงาน 12 ตุลานี้ฮะช่างเหลิมอะไรซิ่งจัดใหญ่สนามพนมจังหวัดฉะเชิงเทราครับไปเที่ยวไปชมไปดูกันจะถึงแล้วเร็วๆนี้ และที่สำคัญครับตัวน้องเองคนให้ข้อมูลผม ยืนอยู่นี่ฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องภูมิหมุนน้องนี่ให้พี่หน่อยเร็ว
สวัสดีครับ ครับ
ภูมิครับแนะนำตัวเพื่ออย่างเป็นทางการหน่อย
ครับ สวัสดีครับผม Poom Garage ครับ
ภูมิครับแน่นอนพี่พิวเปิดหัวไปไม่ผิด L 200 คันนี้ตั้งแต่สมัยเรียกว่าขับไปเรียนมหาลัยจริงเปล่า
ครับพี่ ใช่ครับพี่ตั้งแต่ปี50
ปี 50 ตอนนั้นเรียนที่ม.ยาม
ตั้งแต่เรียนมหาลัย ใช่ครับเรียนมสยามครับ
คณะอะไรคณะอะไร
คณะวิศวกรรมศาสตร์ไฟฟ้า
แล้วเจอพี่วะ
เจอกันอยู่ครับเจอกันอยู่
ผมเด็กนิเทศเจอกันอยู่
เจอกันอยู่
ภูมิฮะณตอนนั้นยังคงเป็นรถขับเที่ยวใช้งานถูกต้องไหม
ใช่ครับก็คือ
แล้วทุก
ทำแล้วก็วิ่งเล่นใช้งานหลังถนนครับประมาณนี้
แล้วอะไรมันโดนจิตโดนใจเรียกว่าสุดท้ายแล้วทำรถแข่งหรือยังไงแบบไหน
คือเรื่องของเรื่องชอบด้วยครับก็เลยมีลู่ทางก็อ่ะ ลองทำดู มีผู้ใหญ่เขาก็ช่วยก็อ่ะ ลองเล่นดูดีกว่า
ลองเล่นดู
อะไรอย่างนี้ครับพี่
และก็ได้เล่น
ใช่ได้เล่นได้เล่น
ช่วยให้พี่พาตัวดู body ภายนอกหน่อยได้ไหม
<laughs> ก็
ภาพรวมหน่อยเลยว่ายังไงแบบไหนบ้าง
เป็นรถ ไซโคน L200 ครับ นะก็ body ที่ ใครๆก็น่าจะรู้จักอยู่แล้ว
รู้จักอยู่แล้ว
ใช่
แน่นอนตามสภาพตามอายุประมาณนั้นเถอะว่างั้น ถูกต้องไหม
ใช่พี่ตามอายุเลยต้องบอกงี้ดีกว่า
ตามอายุเลย
ตามอายุรถ
โอ้หันมาข้างหลังเลยแน่นๆเลยกระจกนี่หูยมึงนี่บ่งบอกถึงยุค90เลยต้องติดอย่างนี้กันเลยเหรอ
ใช่พี่ ใครช่วยผมติดหมดนะพี่
อย่างนี้น่ารักเว้ย
ผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ผู้ใหญ่ทั้งนั้น
ใช่
ภูมิฮะแน่นอนเพื่อนหลายคนที่อยากจะรู้ในรูปแบบของ Swirl ที่ภูมิได้มีการปรับแต่ง modify ตรงจุดนี้เครื่องยนต์หน้าตามันเป็นยังไงแบบไหนและใช้อะไรบ้างพาไปดูอีกรอบ
ครับ ได้พี่ไปดู
เดี๋ยวเพื่อนแล้วเดี๋ยวลองดูกันเพราะว่าในจุดนี้
เครื่องยนต์กันดีกว่า
12.3 ผมไม่รู้ว่าเวทนี้เขาจริงๆแล้วหัวเขาวิ่งอยู่เท่าไหร่
ก็หัวรุ่นนี้ก็วิ่งกันตอนนี้วิ่งกันอยู่11กลางๆใช่ครับก็ถือว่า
11กลางๆแล้ว เฮ
เหนื่อยผมเหนื่อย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 ผมเหนื่อย
เหนื่อย ใครเหนื่อย ผมเหนื่อย
เหนื่อยเหนื่อย
นี่เพื่อนฮะนี่คือรูปแบบ Swirl เครื่องยนต์เป็นรหัส 4D56
ใช่ครับพี่
รายละเอียดตรงจุดนี้ในส่วนเครื่องยนต์ภูมิทำอะไรลงไปบ้างครับ
ตัวนี้ของผมเป็นข้อเหวี่ยงไททัน
อือฮึ
ครับแล้วก็เป็นลูกสูบเป็นไซส์50
อือฮึ
ใช่
อืม
แล้วก็ส่วน แคมชาร์ปอย่างเงี้ยก็ของพี่ช่างต้องสาย3
พี่ต้องสาย3
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ ปั๊ม12มิลก็เป็นของ น้าวงศักดิ์
อ๋อชุดปั๊มหัวฉีดน้ำพงสับหมดเลย
ใช่ ใช่ทั้งหมด
โอ้นี่ฮะนี่คือในส่วนนี้เทอร์โบที่เราเลือกใช้ในจุดนี้เป็น
ก็เบอร์ของ ป่ามืดครับป่ามืดเทอร์โบ
ป่ามืด อ่าฮะบางคนถามว่าจุดด้อยจุดเปราะเครื่อง
ใช่
4D56 ตั้งแต่ภูมิเจอมาในส่วนตัวของภูมิแล้วมันมีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ายังไงสำหรับการทำรถแข่ง
ถ้าถามผมอะพี่
อืม
จุดต่อ ผมมองว่า ไม่ค่อย มีก็แค่เรื่องน้ำดัน
ไม่ก็มี เออ เรื่องน้ำทัน
ใช่มันจะวิ่ง ก็ต้องดูอะพี่ว่า
เออฮะ
สักพักหนึ่งก็อาจจะต้องรื้อเช็ค เปลี่ยนแค่นั้นเอง
<laughs> นี่พูดถึงรถแข่งถูกต้องไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใช่พี่
ถ้ารถบ้านเนี่ยใช้งานก็ใช้ไปยาวๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรทั้งนั้น
ใช่พี่
โอ้แน่นอน
ก็ถือว่าทนอยู่
ถือว่าทนอยู่
ถ้าถามผม
เออ
ว่า
ว่าจุดด้อยจุดเปราะเครื่อง 4D56 ตั้งแต่ภูมิเจอมาในส่วนตัวของภูมิแล้วมันมีมากน้อยแค่ไหนหรือว่ายังไงสำหรับการทำรถแข่ง
ถ้าถามผมอะพี่จุดต่ออะ ผมมองว่า ไม่ค่อยไม่ค่อยมีก็แค่เรื่องน้ำดัน
ไม่ค่อยมี เรื่องน้ำทัน
ใช่มันจะวิ่ง ก็ต้องดูอะพี่ว่า
ฮะ
สักพักหนึ่งก็อาจจะต้องรื้อเช็ค เปลี่ยนแค่นั้นเอง
<laughs> นี่พูดถึงรถแข่งถูกต้องไหม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร ใช่พี่
ถ้ารถบ้านเนี่ยใช้งานก็ใช้ไปยาวๆ
ใช่ครับ
ไม่ต้องกลัวปัญหาอะไรทั้งนั้น
ใช่พี่
โอ้แน่นอน
ก็ถือว่าทนอยู่
ถือว่าทนอยู่
ถ้าถามผมว่าทน
ครั้งหนึ่งมันเคยเรียกได้ว่าเป็นรหัสเทพเจ้าในจุดนี้
ใช่
คำนี้คงใช้นะสำหรับภูมิ
โอ้โหจริงจริงพี่ เราถึงเลือกและอยู่กับมัน มาถึงทุกวันนี้
มาถึงทุกวันนี้
เออ
ดีนะเพื่อนนะแล้วงานอินเตอร์รู้สึกอย่างนี้แหละครับภูมิ
งานอินเตอร์นี้เป็นของพี่ชายอินเตอร์ครับ
ชายอินเตอร์
เรียบคลองทวี
อยู่ตรงสาย3นี่เอง
ใช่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 
ดูนะเพื่อนนะท่อลงท่อร่วมนี่คือเราขึ้นมาหมดเหมือนกัน
นั่นแหละ ใช่ขึ้นมาหมดเลยครับ
งานถังดักไอก็อยู่นี่
ใช่พี่ชายทั้งหมดเลย
ระบบส่งกำลังในจุดนี้ชุดเกียร์ชุดคลัตช์ภูมิเป็นไงบ้างครับ
ของผมอ่ะชุดคลัตช์เนี่ยเป็นของ TC คัต
พี่ต้น TC คลัตช์
ใช่
อ่าฮะ
แล้วก็ ระบบเกียร์เป็น Isuzu
เป็นเกียร์ยูสุ
ใช่ครับ
บอกได้ไหมเป็นเกียร์ยูสุตัวไหนที่เขาเล่นกันหรือยังไงแบบ
เป็น OS ครับ
เป็นเกียร์ OS
ใช่ OS รถแข่ง
อ๋อ ในจุดนี้สิ่งที่มันได้รับในส่วนของคำว่า OS ในจุดนี้มันดีกว่าพูดได้เป็นเกียร์ไททันหรือว่าเกียร์เดิมติดเครื่องมันยังไงแบบไหนบอกได้ไหม
ผมว่ามัน ค่อนข้างทน แล้วมีอัตราทด ที่ให้เล่น
ให้เล่น
ใช่ให้เลือกได้
และอย่างนี้ด้วยความที่มันเป็น OS เฟืองท้ายเราเล่นรับกับเบอร์อะไรครับบอกได้ไหม
เฟืองท้ายอันนี้ผมขอยังไม่บอกดีกว่าเพราะว่า
อะไร ผมยังไม่บอกด้วยไอ้สัส
ผมยังไม่เจอ
เอายังหาอยู่
ยังหาอยู่
เหรอ
ยังสลับเบอร์ใส่กันวิ่งอยู่ยังหาไม่เจอ
แล้วทำไมพูดถึงเนี่ยรถหัวเขาวิ่งเกาะหุ่น11กลางๆเรายัง12ต้นๆอยู่ตรงจุดที่เราไปแอบกระซิบไปแอบเอาข้อมูลมาหน่อยมันไม่ได้เลยหรือไง เดี๋ยวตอบดิ
ผมมองว่า
เออ
รถมันน่าจะวิ่งใกล้ๆกันหมดแล้วครับแต่ว่า ตัวผมเองนะ ก็ยังขับ ไม่ได้
เออ
ก็ยังอยากที่จะลองขับเล่นเองแต่ก็ยังขับไม่ได้
เออ อ่าฮะ
แล้วด้วยน้ำหนักตัวรถ ค่อนข้างหนัก
อืม
ตอนนี้น้ำหนักรถเนี่ย ในกติกาเขาให้วิ่งตัน4
อืม
รถผมรวมคนขับผมขับเองเนี่ย ตัน520
อ๋อก็ยังเกินอยู่เยอะ
ก็ยังเกินอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยแต่มันด้วยหลายๆอย่างด้วยครับองค์ประกอบเรายังหาไม่เจอด้วย
เออ นี่ไงเพื่อนนะ ใช่ไหม เออ
อ่า
ดูครับเพื่อนนะดูนี่ในส่วนของการทำรถของน้องภูมิเขาก็เรียกว่ายังคงสไตล์ความเรียกว่าแน่นอนแหละปั๊มสายรูปแบบ 90 กันอยู่ความสวยงามก็อย่างที่เห็นตามนี้แล้วก็อินเตอร์นี่ oil ถูกไหม
ใช่ครับออยโรตารี่
ออยโรตารี่ด้วย
ใช่
แล้วมันผูกๆอย่างนี้มันใช้ได้เหรอวะภูมิ
โอ้พี่ตั้งแต่
ฮะดู
ปี
ฮะ
50น่ะออยอ่ะ ก็ยังใช้ได้พี่
เหยียดเก้มึงของจริงอ่ะนี่ดูในส่วนเครื่องยนต์ไปแล้วละเอียดภาพรวมตรงนี้เพื่อนรู้แล้วถูกไหมฮะขอดูภายในหน่อยได้ไหม
ได้พี่
สภาพมันยังคงน่าใช้หรือเปล่าหรือยังไง
สภาพก็ยังพอเป็นรถอยู่
ยังคอเป็นรถ
พอเป็นรถใช้งาน
ใช่
นี่ครับก็ไม่มีอะไรก็
โอ้โห
มีระบบไฟที่พี่เอกบุญประดิษฐ์
อ๋อ อ่า
จัดการให้มีแผงสวิตช์มีอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าฮะ
แล้วก็เกจวัดแรงดันน้ำมันเครื่องความร้อนวัดบูท
อืมอืม อ่า
แล้วก็ระบบน้ำมันก็เป็นของ HYB
โอ้ยภูมิ ระบบน้ำมันเมืองวางได้งดงามดูโหดร้ายมากเลยอะดูดิ โอ้โหดูว่า
ก็ไม่น่าได้ผิดกติกานะเพราะว่าถังเดิมผมอยู่
อ๋อแล้วรุ่นนี้เขาไม่ได้กำหนดใช่ไหมว่าต้องเบาะคู่หรือยังไง
ไม่กำหนดครับ
อืม
ก็คือเบาะจะเบาะอะไรก็ได้จะเบาะอันนี้ก็นั่งสบายหน่อยนุ่มหน่อยแต่ถ้าเบาะเป็นเบาะอลูมิเนียมที่เป็นเฮอร์กี้
อืม อืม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  อืม
ก็จะ นั่งลำบากหน่อย
น่าลำบากหน่อยติดมึงอะดิ
ใช่เพราะ ตัวผมใหญ่ ตัวผมใหญ่
<laughs> ติดมึงเนี่ย
ตัวผมใหญ่พี่
เออดีครับว่าน้ำหลังตาม step กันไปช่วงล่างคันนี้เป็นไงบ้างครับภูมิเลือกใช้ของอะไรครับ
ใช่ ช่วงล่างก็จะเป็นของ พี่เก่งเฮดเดอร์สายสี่
พี่เก๋เดินสี่ไล่ให้
ใช่เป็นคนจัดการให้ทั้งหมดเลย
เออเรียกว่า60 ฟุตตามเป้าไหมครับหรือว่ายังไง
60 ฟุตดีครับตอนนี้60
อืม
ฟุตดีสุด161
161
วิ่งไปที่เทพนคร
โหเทนพครด้วย
ใช่ครับ
ภูมิครับท้ายนี้อยากให้ลองทิ้งท้ายหน่อยเกี่ยวกับเพื่อนๆน้องๆซึ่งแน่นอนภูมิเองเล่นรถมานานแล้วต้องมีเรียกว่า20
ครับพี่
ปีได้โดยประมาณ
คร่าวๆได้
น้องๆรุ่นใหม่ที่เขาใช้ปั๊มสายอยู่ตรงจุดนี้อยากจะมีแนะนำเขาไหมถ้าเกิดบางคนบอกอยากจะโดดเข้ามาในวงการหรืออยากจะเข้ามาวิ่งในสนามบอกเพื่อนๆหน่อยสิ
ก็จริงๆแล้วคนที่มองหาจะเล่นปั๊มสายเนี่ย
ครับ
ผมว่า ถ้าได้ลองศึกษาแล้วได้เข้ามาคุยกันเนี่ย
อืม อืม
ผมว่ามันไม่ยาก
อืม
แล้วมันก็ไม่ได้ว่า พังง่าย
อืม
อย่างที่เข้าใจกัน
เออฮะ
อะไรเงี้ยถ้าทำถูกจุดเจอจุด
ถ้าทำถูกจุด
ก็ ไม่พัง
อยู่ถูกที่
ใช่
ถูกเวลา
ใช่ถูกต้อง
กำตังมาทุกอย่างจบ
ใช่ครับได้ ยินดีครับยินดียินดีใครอยากจะทำรถแข่งหรืออะไรรถบ้าน
<laughs> ถูกป่ะ เออเออ มาคุยกัน
ได้
ช่องทางติดต่อเพื่อนหน่อยครับ
ก็ Facebook Poom Garage ครับ
อือฮึเบอร์ติดต่อ
นั่นแหละ เบอร์ติดต่อ 090 974 1879 ครับ
อ่าฮะ เนี่ยชัดเจนครับเพื่อนครับพามาเนี่ยน้องภูมิจริงๆตอนเรียนมหาลัยเจอกันอยู่นะฮะแล้วเขาเองเขาก็ช่วงนั้นเขาเด็กวิศวะผมเด็กนิเทศก็ผมไม่ค่อยอินกับเขาเท่าไหร่ในเรื่องของการขับรถเด็กวิศวะโอ้โหไม่ไหว
เจอกันอยู่ครับ <laughs>
นี่ฮะขอบคุณทุกการติดตามฮะคอมเมนต์สุภาพทุกอย่างเองขอบคุณครับน้องภูมิขอบคุณมาก
ได้ครับขอบคุณครับ
โอ้โหแน่นอนจริงๆ
Are you ready?